เทพชัดมารายงานตัวแล้วนะครับค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด นะครับเมื่อคืนนี้ถือว่าสมหวังไปสองคู่นะครับบาร์เซโลนากับทางด้านของยังบอยครับส่วนมายอร์กานั้นถือว่าผิดหวังนะครับทำได้แค่เสมอนะครับค่ำคืนนี้ครับมีมาฝากเหมือนเช่นเคยครับเป็นเกมระหว่างแอตเลติโกมาดริดเจอกับทางด้านของเอสปันยอนครับคู่นี้เตะกันที่ว่านเต๋าเมโทรโพลิตาโนนะครับในเวลาตีสองครึ่งครับตามเวลาของบ้านเรานะครับโดย สามครั้งหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันครับแอตมาดริดชนะเอสปันยอนสองประตูต่อหนึ่งครับเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็นัดล่าสุดครับวันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เสมอกันมาสามประตูต่อสามนะครับด้านฟอร์มสามนัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับแอตมาดริดสามนัดหลังครับชนะยูเวนตุสสองประตูต่อศูนย์ครับเกมอุ่นเครื่องนะครับเสมอบียาร์เรอัลสองประตูต่อสองแล้วก็นัดล่าสุดครับถล่มเอาชนะทางด้านของกิโรนาสามประตูต่อศูนย์นะครับ ด้านเอสปันยอนนะครับสามนัดหลังพวกเขาแพ้ทางด้านของไฮเดนเฮลนะครับหนึ่งประตูต่อสองครับเกมอุ่นเครื่องแพ้เรอัลบายาโดลิดครับ แล้วก็มีแพ้เรอัลโซซิดัดศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับในลาลิก้าสเปนในนัดล่าสุดนะครับ ด้านความพร้อมของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านแอตมาดริดนะครับวันนี้ครับพวกเขานั้น มาด้วย ตัวกำลังหลักๆอยู่กันครบนะครับส่วน การขาดหายไปครับมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับอย่างมาร์กอสเปาโลนะครับที่เหลือนั้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ยูเลียนอาวาเรสครับตัวใหม่นะครับจากแมนซิตี้อองตวนกริซมันโรดิโก้เดปอยนะครับแล้วก็ทางด้านของ พาโบบาซิออสนะครับรวมไปถึงซามูเอลลีโน่ครับก็ลงกันครบกับในระบบ ห้า สาม สอง นะครับด้านผู้มาเยือนเอสปันยอนนะครับ ตัวเจ็บก็เป็นหน้าเดิมๆครับเอนดูเอ็กโปลิซิโตนะครับกองกลางตัวหลักซึ่งพักฟื้นจากเอ็นเข่าฉีกครับพักยาวอยู่เพียงแค่รายเดียวครับขุมกำลังตัวอื่นนั้นยังอยู่กันครบครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับนำมาโดยหัวหอกอย่างอาริโคเปริสครับแล้วก็ทางด้านของ คาบีปัวโดรวมไปถึงโคเซ่กันเกราจะคุมแดนกลางร่วมกับอเล็กคราวนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับราคานั้นเปิดออกมาให้ทางด้านของเจ้าบ้านแอตมาดริดครับเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งนั่นเองนะครับซึ่งแอตมาดริดครับเครื่องพวกเขานั้นเริ่มติดครับเกมล่าสุดครับไล่ถล่มทางด้านของกิโรนาทีมอันดับสามของลีกาสเปนเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับไปถึงสามประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ครับคงสานต่อความร้อนแรงครับเพราะว่า ได้ได้เล่นในบ้านของตัวเองครับเพิ่มความมั่นใจไปอีกเยอะนะครับอีกทั้งสถิติในรังตราหมีครับดุดันเป็นทุนเดิมครับหลังจากชนะมาเก้าจากสิบเอ็ดนัดที่ผ่านมาในลาลีกาครับเพราะฉะนั้นครับ มาเจอกับทางด้านของเอสปันยอนซึ่งรั้งอยู่ท้ายตารางแถมแพ้มาสองแมตช์รวดครับแบบนี้ครับมองว่าน่าจะยิงแบบสบายเท้าครับเชื่อว่าเจ้าบ้านไม่น่าพลาดครับวัดจากประสิทธิภาพครับเกมรุกของมาดริดนั้นอุดมไปด้วยดาวเตะระดับโลกครับเชื่อว่าน่าจะไล่ตะลุงทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเอสปันยอนได้แบบสบายๆนะครับสำหรับคู่นี้ครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับมองว่าต่อเจ้าบ้านแอตมาดริดดีกว่าครับเชื่อว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับ ส่วนคู่ระหว่างทางด้านของเรอัลโซซิดาดครับเจอกับอาลาเบสครับคู่นี้ครับเรอัลโซซิดาดครับเป็นฝ่ายเปิดบ้านต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับมองว่าวันนี้เรอัลโซซิดาดกันได้เล่นในบ้านครับเชื่อว่ามีดีกว่าอาลาเบสอย่างแน่นอนครับน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับ ทางด้านของแอตเลติกบินเบาเจอกับบาเลนเซียครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของบินเบาครับเปิดบ้านต่ออยู่หนึ่งลูกครับมองว่าบินเบางั้นในบ้านนั้นยังดูดีกว่าบาเลนเซียครับบาเลนเซียฟอร์มพวกเขานั้นถือว่าไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ครับเชื่อว่าน่าจะเป็นแอตเลติกบินเบาเจ้าบ้านครับเป็นฝ่ายเอาชนะได้นะครับสำหรับสามทีมที่น่าลุ้นครับมีทางด้านของแอตเลติกบินเบาครับเรอัลโซซิดาดแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับสำหรับใครที่ต้องการเป็นครอบครัวเดียวกับเทพชัชนะครับให้คลิกมาที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ